ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแยะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน เลยมาหาผักหวานไปแกงใส่ไข่มดแดง บ่มีเวียกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยออกมาเก็บผักหวาน ก็บ่โป่งดีปานใดดอก ไกลคนเนาะ พี่น้องข้อยก็หลาย พี่น้อง
พี่น้องฮู้จักกันบ่ล่ะ
บ่ บ่จักดอก แต่ว่าเพิ่นรู้จักต้นผักหวานนะ เพิ่นก็มาเก็บเรื่อยล่ะ
นี่เด้ ฮอยเด็ดนี่ เห็นบ่นี่ น่ะ
ฮอยเด็ด
แม่นเบิดเลยเนี่ย
เพิ่นมา
เพิ่นฮู้จักต้นของเจ้าบ่ ผักหวานยายศิลป์ต้นใดโป่งดีเขาฮู้จักเบิดเลยบ่
ต้นนี้ยายศิลป์สิอักมาเอา แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกผิดหวังอยู่
เออ ผิดหวัง
บ่เห็นเลย รู้สึกว่าสิความหวังว่าในต้นนี้แหละ อยู่ต้นนี้แหละ ความหวังอะนะ
ผิดหวัง
สิมาเอา สิมาเอาต้นนี้แหละ หวังว่าอยู่พุ้นมันอยู่ใกล้ทางเนาะ อยู่ใกล้ทาง แต่ว่าเขาบ่ค่อยเล็มดอก เขามาเล็มเอา เขาเป็นเจ้าของ
<laughs>
เขาเป็นเจ้าของปลอมๆ เขาบ่เล็ม เขาหม่องใดงามโป่งๆ เขาก็
เขาก็หวดเอา หวดเอา
เขาเป็นขี้ขโมยเนาะ เขาก็ต้องเก็บซ่าบ่ได้แหม เขาต้องฟ้าวนะ เขาเป็นเจ้าของ เขาก็เล็มเอาบัดนี้
โอ้ คือตะเล็ดตนเจ้าของแท้
เขาเป็นเจ้าของ เขาก็เล็มเอา เขาบ่ได้มาเฝ้าแหม อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ เอากองมันบ่กองดอกมัน
เออ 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 เออ
เดี๋ยวเจ้าของอีหลีก็
เออ เออ เจ้าของของแท้ละ
เออ เจ้าของแท้ก็หลาย เนี่ย ถ้าเจ้าของอีหลีเขามาเกี่ยว เขาก็สิเอา เจ้าของบ่แม่นเจ้าของอีหลี เขาก็แบบฟ้าวๆ แหม เก็บปุ๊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 บ เอาโดยที่บ่คำนึงถึงว่า เออ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ มันแม่นของกู เขาว่าจั่งซี้เนาะ อันนี้ของเฮา เฮาต้องรีเอานะ มันสิได้ของดีๆ
นี่ เจ้าของของแท้มดแดง
เออ อันนั้นเขาเฝ้า
เรดแอน
เขาเฝ้า
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ กัดข่อยแล้ว
เออ บ่ได้ผักหวานเลยติ นี่ล่ะ เฮาก็ เวลาเฮามาเฮาก็ ได้ก็เอา บ่ได้ก็จำเป็น
บ่ได้ก็จำเป็นเนาะ โวยวายก็บ่ได้
เออ เฮาบ่มีเวลามาเบิ่งดูแลเอาแหม แต่นี่ก็พอได้กิน
ไหนเบิ่งดู โอ้ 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 โอ้
พอได้กิน
เอามาเดให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู
เล็มหั่นเล็มนี่
โอ้ งามอยู่ งามอยู่
งามอยู่
เล็มเอา
เขาเอาบ่เบิดดอก เขาฟ้าว
เขาเอาบ่เบิด
นี่แหละต้นนี่แหละต้นที่ปลูกดีที่สุด
เออ ยายศิลป์พามา
เด็ดมาเลยดิ พาลูกสาวหล่าเด็ดมาใส่เลย
ยายศิลป์ลาวพาข่อยมาเลยหม่องนี้
ว่าจังได๋ต้นนี้ก็หลายนะ ตั้งแต่
ลาวอกหักเลย บ่ได้เก็บจักมื้อแล้วเนี่ย ปกติ
โอ้ หลายมื้อแล้วเด้ บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ตั้งแต่วันที่ 11 พุ้นน่ะ โอ้ 11 ตั้งแต่ 10 พุ้นตั๊ว บ่ทันได้มาจักเทื่อแหม บ่ได้มาจักเทื่อ ได้ไปก็ไป เอา มีแน่ พ้อแน่ เนาะ พ้อแน่ พ้อแน่ บ่พ้อแน่ละ
หักรถเปียง ก็ซ่างเถาะ นี่ข่อยหักของเจ้าเลย ปั๊บ
นั่นล่ะ ขี้ขโมยมันมาเด็ดนี่แล้ว มันก็แตกขึ้นใหม่
เอาเลยแล้ว อย่าให้มันสูง ขี้ขโมยมันเก่งดีเด้
ขี้ขโมยมันจะคว่ำตอนให้พร้อม
เจ้าของเพิ่นน่ะ
เจ้าของเพิ่น
หวงไว้ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งมันบัดนี้ ขอบใจเด้อ ขี้ขโมย
เสียละ ตากลากอยู่ต้นเนี่ย
บอกยายให้แต่งกิ่ง ลาวก็บอกว่าบ่
แม่เสียดาย
แม่เสียดาย ยามลูก
นี่บอกเห็นบ่ ขี้ขโมยมาตอนนี้นี่
เออ ขี้ขโมยเก่งเด้เนี่ย
เก่งเด้เนี่ย
ใส่ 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เนี่ย ที่กิ่งแม่จ่งเด้ แม่ว่ามันยอดใหญ่เนาะ
เอาเด็ดเด็ด
แม่ว่ามันยอดใหญ่
โอ้ ขี้ขโมยนี่เก่งเว้ย
บัดนี้ขี้ขโมยมาเอา เขามันเอาซะยอดใหญ่เนี่ย เขาบ่จ่งเด้บัดนี้ มันดีบัดนี้
ถูกต้องแล้ว ขี้ขโมยเอ้ย
เขาจ่งไว้ถ่าเนาะ มันป่งใหม่ตัวบัดนี้ กูหลักสักลากเลย
โอ้ย ถูกต้องเลย ขี้ขโมย
เนี่ย แม่ก็เสียดายเนาะ ยอดมันอ้วนแม่นบ่ล่ะ แม่ก็เลยว่า โอ้ จ่งไว้ถ้าเฮ็ดลำต้นแข็งแรงก่อนนะ แม่ว่าจั่งซี้
จ่งดอก นี่
นี่ขี้ขโมยมาพ้อตัวบัดนี้ มามื้อรุ่นก็เห็นแต่ตอกวกหามึงเอ้ย กูจ่ง
เอา ไว้ โซ่ โซ่ โซ่
โซ่ กูจ่งไว้แล้ว มึงก็สั่งมาเอาของกูเนาะ
เดี๋ยวกัน
บ่แม่นขี้ขโมยก็บ่ได้กินยอดอ่อนติเนี่ย โอ้
เด็ดเอาอีกแม่นั่นน่ะ เอาเด็ดเอาเบิดโลดนั่น อยู่ตรงปลายมันน่ะ น่ะ นั่นยาย เด็ดเอาเบิดเลย
มันแซ่บดอก มันแข็ง
เดี๋ยว เอาก็เดี๋ยวเขาก็รูดเอาแต่อันอ่อนๆ ไปกิน
หาเอา หลายอยู่ดอก พอได้อยู่ พอได้อยู่
พอได้อยู่
เออ พอได้อยู่ น้ำสิแกงนี่ได้อยู่ดอก มันหลายอยู่ โอ้ย ดีบ่สิโอ้ย ของไป
ไหน แม่ โอ้ย นี่แหละ ขี้ขโมยตอน มันดีตอนนี้
ดี ขี้ขโมย
ผักหวานยายสินมันถี่จัดเลยตอนนี้
ถี่จัดเลย เป็นร้อยๆ ต้นอยู่เด้ ใครอยู่
เด็ดเด็ด
คันแม่นมันขี้ขโมยบ่ลัก ได้กินหลายอยู่ ลำแกงนี่บ่ต้องขึ้นภูยากแล้วล่ะ ใครอยู่ อิดสี่เขาซื้อมาให้เนาะ
มาพี้ มาพี้ ยาย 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 มาพี้ มาพี้ พ่อใหญ่วัดลาวเฮ็ดจั่งใดก็ว่า ปลูก
จักดินแล้ว แล้วก็โยนไว้ จักโยนไว้แล้ว โอ้ย ดอก เก็บบ่เบิดดอก ลาบแกงนี่เนาะ ก็ว่ามันก็
ความหวังว่าเฮาสิมีป่าผักหวานมันก็มีอีหลีเนาะ
เออ เฮาบ่เคยคิดซ้ำแม้ว่าเฮาสิได้ต้นหนึ่งสองต้นนี่ก็ยังบ่หวังเลย บ่คิดว่า ปาดโธ่ บัดมานับไปเป็นร้อยๆ ต้นพุ้นเนาะ ดีใจนั่นตั๊ว เอาน้ำ แก่น้ำมาใส่ขวดคนละลิตร ฝังไว้เนาะ
สมัยใหม่มันแอดเสรีเขาเฮ็ดอันนั้นให้เนาะ
แต่เสรีก็เลยมาเฮ็ดระบบน้ำให้
เอาโซ่ โซ่ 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 โซ่ดู นี่ได้ 1 กำแล้ว อย่าพึ่งนะ 1 กำแล้ว เอาไปใกล้ๆ หน้าสิ โอ้ 1 กำแล้ว
กำ 2 กำ
ได้ 3 กำ 4 กำ 5 กำ ป๊าด ถ้าสมมุติว่าไปภูสิ เท่าใดยังหอยสิได้เนี่ย เอาย่าง
ดอกย่างหมดมื้อก็บ่พ้อ เพราะเฮาบ่รู้จักต้นมันพร้อม ซุมเซียนอีหลีเพิ่นยังสิได้กิน เพิ่นสิรู้ว่าผักหวานต้นนี้มันอยู่หม่องใดหม่องใดจังซี่ จังแม่ก็จ้อยจัดเลยแหละ บ่ได้กินดอกจังแม่
นี่ อันนี้ก็สิได้แหงนหน้าใส่มันเด้ในปีหน้า มาทางนี้เด้อ
เป็นนั่นพดคือกันตัวแม่คิดว่ามันสิเป็นตัวแม่อยู่ตัวนี้
ชุบ ถ้ามันสิเป็น มันเป็นแล้ว
มันเป็นผดอยู่นะ
มาเบิ่งต้นนี้ โอ้ แตกดี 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 อุ้ย อันนี้ก็สิจะโม้ยแล้วเนาะ ปกติยายศิลป์เราสิเอาแขนงใหญ่ไว้ ขี้ตะมวยมาลักของเรา
แหนง แหนงได้ แหนงได้นอน นอน นอนใหญ่
ขอบใจเด้อ ขี้ตะมวย
เอาไว้เว้ย ต้นนี้
เซาซื้อมาแล้ว ผักหวานพันธุ์นั่น พันธุ์น่าน ตาวัดเราบอกว่าสูพากันเก็บซะ พอซะ บ่ไหวเอาน้ำมาใส่แล้ว
ว่าอยู่พี้มันบ่มีโซลาร์เซลล์ มันก็อยู่พุ้น อยู่พุ้นมันฮ่มหลายเกินมัน น่าจะได้ลงไปหน้าปิดห้องน้ำเวลาว่าน้องเริ่มปิด เก็บไปเก็บไปก็สิได้หลายดอก
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันผักหวานตัวแม่ นี่ ผักหวานตัวเมียค่ะ ตัวเมียกับตัวผู้แยกกันนะคะ ตัวเมียก็อีกต้นหนึ่ง ตัวผู้ก็อีกต้นหนึ่ง พอมันเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ขยี้เอาสีเหลืองออกให้หมดค่ะ ก็ให้เมล็ดมันเป็นสีขาว แล้วเราก็เอาไปหมักใต้ดินทราย 14 วัน แล้วก็เอามาเสียบนะคะ มันงอกคล้ายๆ ถั่วงอกค่ะ เอามาเสียบเลย อย่าให้มันมีใบนะ อย่าให้รากงอ พอเรามาเสียบปุ๊บ เราก็เอาน้ำหยดเลย ถ้าใครมีน้ำก็รดน้ำทุกวัน นี่อันนี้ 3 ปีนะคะ 3 ปีได้ผลผลิต ลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ